สวัสดีครับ วันนี้ผม Art AllNew'VipeR นะครับ จะมารีวิวการตีกิลพอดีวันนี้ เราเปิดเจอกิลแข็งหน่อยกิลทัชมาฮาล ถือว่าเป็นกิลระดับ 3 แดง top 10 top 20 ไปแหละกิลนี้มีแต่บ้านแข็งๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเลือกบ้านที่คิดว่า เข้ายากของคนอื่นแล้วกัน ซึ่ง ผมคิดว่ามีบ้านนี้ บ้านของเจ้าดำทัชมาฮาลนะครับไมเคิลจอร์แดน บ้านนี้รุ่นโหด เห็นไหมฮะ ตั้งรับเสมอเสมอสำเร็จหมดเลย ค่อนข้างสถิติค่อนข้างสวย ของเขา ซึ่งเขาลูกเขาโหดมากแต่ละตัวติดอันดับ World Boss บ่อยๆ บ้านนี้ อันนี้ก็ไม่ธรรมดา ถ้าจำไม่ผิดตัวพวก ทีม 2 เนี่ย เอเจนต์มืดไวมาก อาร์คลมอึดมาก จะลองเอาคอน เดี๋ยวผมจะลองวันนี้จะลองเอาคอนทุบดูทีม 2 เคยจำได้เคยทุบอยู่ ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยน status อะไรก็น่าจะทุบเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ บ้าน ไมเคิลจอร์แดนก่อนละกันเลเวล50ละไปยังเลย ทีมแรก ผมว่าเอาทีม 2ก่อนดีกว่า ทีม 2 ผมว่าผมจะใช้คอนเข้าไปดู ผมจำอาร์คลมเขาได้ def ประมาณ 1,400 กว่าอาร์คลม ผมเคยเอาคอนทุบเข้า คอนผม def 1,692 เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองเอาคอน ทุบอีกสักครั้งหนึ่ง น่าจะได้ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะช็อกได้ เอาพัดลมไปเสริมฮิวด้วย แล้วก็ buff ดาบเข้าไปหน่อยจะได้เผื่อ จะได้แรงขึ้น เอาเอเจนต์ลม ทีมแรก ผมว่าจะเลือกเป็นตัวตั้งรับเข้าไปเรายังเหลือตัวแฝงไฟอีกตัวหนึ่ง แฝงไฟอยู่ไหนวะผมว่าจะเอาแฝงไฟเนี่ยครับ ต่อยตัว แวมเมอร์ให้ตายก่อน เพราะว่าแวมเมอร์ของเขาเนี่ย status ค่อนข้างสวย ตีดูดเลือดแรง ถ้าตี EX เนี่ย ทีเดียวจะตายได้เลย เพราะเวลามันตีแล้วเนี่ย มันจะติดสถานะ branding อะครับ ที่มันติดไฟขึ้นหัวทำให้เราโดนแรงขึ้น ยื้อไปนานๆเนี่ย ทีมนี้เราสู้ไม่ไหวแน่ เพราะว่าเวลาเขา ตีมาเนี่ย damage ทั้งหมด 30% เนี่ย จะไป heal เพื่อนทั้งหมดเลย ก็คือเนี่ยเป็นตัว heal ชั้นเลิศเลย บางคนถ้าไม่ได้อ่านความสามารถอาจจะ โดนได้ เราจะเก็บแวมมืดก่อนเลยตัวแรก ผมกำลังหาตัวที่ buff ดาบได้ เอ้ย buff โล่ได้ เดี๋ยวเลือกเป็นช้างน้ำดีกว่า เพราะว่าเราเสียตัว buff โล่ตัวหนึ่งไปให้ทีมล่างละ อีกตัวหนึ่งตอนนี้ผมเล่นช้าง เอาช้างคือ status ไม่ได้สวยเลยนะครับ ทำแบบเพื่อแบบเอามาใช้งานสำรอง เอามาเปิดโล่ก่อนเฉยๆ แล้วก็ เอา flank เนี่ย จะเห็นได้ว่า flank ไฟเนี่ยก็ใส่วิวเอาไว้ ทั้ง2ตัวเนี่ยมีวิวหมด อีกตัวหนึ่งผมว่าจะหาที่เป็นตัววิวชิลหรือไม่ก็ ตัวที่เป็น rune shield อะครับ มาเดี๋ยวนะ น่าจะ work ลองเป็นอันดีน ปกติเราจะเห็นพวกอันดีนค้อนลมช้างน้ำนะฮะ วันนี้เราจะมาเป็นอันดีนแฟงไฟ แล้วก็ ช้างน้ำ อันดีนผมใส่ rune ค่อนข้างอินดี้นิดนึง ก็จะเป็นวิวชิลเนเมซิส หลักๆเนี่ยเอามาเพื่อทดสอบกับ บ้านพวกออลมฟินิกไฟบอลน้ำ ซึ่งผมมีทีมใช้อันดีนเข้าเนี่ยค่อนข้างใช้ได้ดี ซึ่งเมื่อเช้าลองละ2ดาบ เดี๋ยวนี้ลองอีกสักดาบหนึ่งแล้วกัน ในหาบ้านบวก2ที่เป็นออลมฟินิกไฟบอลน้ำน่าจะหาได้ในกิวนี้ น่าจะเจอ เดี๋ยว เอาเป็นอันดีน lead แล้วกัน อันดีนไม่ได้แข็งอะไรมากมาย แต่ลองดูครับ ผมคิดว่าถ้าเราปิดเกมตัว แวมมืดได้เนี่ย น่าจะไม่มีปัญหา แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ย เราน่าจะฆ่าได้ โอเค ลุย อ่ะ มีคนตีอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไร อยากเข้าบ้านนี้เดี๋ยวขอ เข้าแล้วกันนะครับ ต้านทานขึ้นหมดเลยนะครับ ก็เทิร์นแรกเนี่ย เราใส่ทั้งวิวทั้งชิวไว้ เอาไว้ป้องกัน เจ้าตัว หลักของมันก็คือสลัดน้ำแล้วก็บอลนะครับ ถ้าเกิดเรามีทั้งวิวทั้งชิวเนี่ย โอกาสบอลเนี่ยมันลบ buff ได้แค่ตัวเดียว หากมันลบไปโดนชิว วิวเราก็จะอยู่ครบ แล้วเราก็จะไม่โดนสถานะต่างๆ เดี๋ยวเรากางปีกเพิ่มดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ผมจะ buff นะครับ แล้วก็ต่อยเจ้า แวมมืดให้ตายก่อนเลย เนื่องจากว่า มันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวใน แมตช์นี้นะครับ สำคัญคือมันตัวเดียว โอเค แวมมืดตายละ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก็บตัวอื่นได้ ผมว่าไม่น่ายากละ ก็ไอ้สองตัวนี้ก็จะมาเล็งที่ตัว แฟงนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต่อยเข้าไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะตายแหละ เดี๋ยวเราค่อยเอาอันดีนะครับ เรายังมีอันดีนล้างบัฟได้อยู่ โอเค ล้างบัฟใส่บัฟปีก เกาไปเรื่อยๆครับ <laughs> ตัวหลักมันตายไปละ ไอ้สองตัวนี้มันไม่มี damage มันทำอะไรเราไม่ได้ละ หมอนน้ำก็น่าปวดหัวนะฮะ โอเค เอาละน้ำไปละ น่าจะไม่มีตัวไหนทำอันตราย ทีมเราได้ละ ค่อยๆเกาไป ทีมแรกน่าจะจบละ น้ำเขาเร็วมากนะฮะ เดินเพลินแบบ ไม่ได้ ปวดมากมาย เดี๋ยวเราจะลองต่อยดูนะครับ ไม่เข้าเลย โอ้ ตัวสุดท้ายแต่เก็บยากเก็บเย็น บอลน้ำเป็นตัวที่ป่วนมากนะครับ จะเห็นได้ว่าเหลือตัวเดียวเนี่ยยังคอย มีพิษส่งอยู่เรื่อยๆ เรามาถึงบ้านสองแล้วละ อีฟิตน้ำเขาเร็วมากนะครับ เอเจนต์ผม บวกหลัง107ยังออกหลังอีฟิตน้ำเขาเลย เดี๋ยวผมจะ ขอใส่บัฟดาบด้วยนะครับ เพื่อว่า ทุบจะได้แบบ มีความรุนแรงขึ้นอีก ซึ่งค้อนของเนี่ยปกติถ้าไม่ใส่ buff ดาบเนี่ยจะทุบประมาณ 50,000 ถึง 52,000 พอใส่ buff ดาบเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นประมาณ 55,000 ถึง 56,000 เดี๋ยวลองมาดูครับว่า อาร์คผมที่ def 1,000 เกือบ 1,700 จะทุบ อาร์คลมเข้าไหม ไม่เข้านะครับ เขาไปเพิ่ม defense มา ซึ่งงานรอบนี้เราน่าจะ งานหยาบหน่อยละ เดี๋ยว ต้องหาทางฆ่าอาร์คลมเขานะฮะ ดีว่าเราใส่พัดลมมาซึ่ง ทำพอจะเล่นเกมดูได้นิดนึง เดี๋ยวเราเอา เราเพิ่มบัฟโล่ใส่ตัวเองก่อน ของเขาไม่มีเคาน์เตอร์นะครับ เขาจะเป็นวิว ผมรอวน turn อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ทุบโคตรแรงเลยนะครับ เห็นไหมว่า เดี๋ยว turn หน้าผมค่อย ทำยังไงก็ได้ให้เราฆ่าอาร์คมันตายนะฮะ ผมคิดว่าผมพอมีวิธีอยู่ เดี๋ยวเรายังทำ ดาบนี้น่าจะสู้กันนานแหละ ดูทรงแล้วน่าจะขึ้นถึง ดอได้เลยครับ โอ้โห เบิ้ล ต้องล้างก่อนนะครับ ไม่ล้างไม่ได้ เราค่อยๆกดอีฟิกน้ำลงไปก่อนนะฮะ ยิงแรงแรงวันนี้ ตอนนี้มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าเราเป็น damage แค่ตัวเดียว ซึ่ง damage ตัวเดียวเราเนี่ย ดันเป็นค้อนที่ตีอาร์ค แล้วมันเป็นอะไรถึงตีแต่ตัวนี้ ขออย่าให้มันเบิ้ลอีกทีหนึ่งเลย ค้อนเราตายแล้วนะครับ ก็ ไม่ไหว ก็เราไม่เหลือตัว damage ละ เดี๋ยว ยอม ทุบอาร์คไม่เข้านะครับ จะเห็นได้ว่า อาร์ค def หลัง 1,400 กว่า เขาน่าจะไปเพิ่ม def มาแล้ว ซึ่งทำให้ค้อนเรายังทุบไม่เข้าเลย ตอนนี้เราไม่มีค้อนละ เดี๋ยวเราลองทีม หาฟินิกไฟตีดีกว่า ออลมฟินิกไฟบอลน้ำนะครับ ว่าบ้านบวก2จะมีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวลองไปหาบวก3อีกหลัง แล้วเราต้องขยับไปตีบวก0เจอแต่วาน้ำ ว่ายน้ำ ไม่ได้ จริงๆเราเข้าได้นะ แต่ผมอยากรีวิวบ้านที่เป็นออลมฟินิกไฟบอลน้ำมากกว่า เดี๋ยวเราขอลองบ้านโมหนึ่งก่อนนะฮะว่ามีไหม ไม่มีเลย คิวนี้ไม่มีออลมฟินิกไฟบอลน้ำเลย นี่ไง เจอละ อยู่ที่บ้านบวก0เดี๋ยวลองเข้าดูแล้วกัน ทีมแรก ผมยังคงเหลืออันดีนไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งผมจะใส่เป็นสลัดน้ำ แล้วก็ใส่ damage ไฟเข้าไปตัวหนึ่ง ผมเลือกเจ้าฟินิกซ์ ส่วนทีม2เนี่ย ถ้าเก็บอีฟิตน้ำเขาได้เนี่ย ตัวอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาแล้ว บีดเขาเป็นบีดลมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว damage แต่ผมคิดว่า ผมจะเอาอีฟิตน้ำไปชนเลย ซึ่ง จะใส่พัดลม กับตัวชุบลงไปด้วย เป็น2 damage นะครับ ของเขาเป็น2 damage ผมเป็น2 sup ซึ่ง2 sup เนี่ย ถ้าเกิด ผมกะใส่ว่ากะชุบยื้อไว้ turn หนึ่ง ถ้าเกิดมีปัญหาหรือผมตาย ถ้าเกิดผมไม่ตายก็คงจะ เก็บอีฟิตน้ำเขาได้ก็คงจะเล่นง่ายขึ้น นะเดี๋ยวลองดูครับ หลักๆผมอยากรีวิวตัวบ้านแรกว่าเป็นยังไง มัน บอลน้ำลบโดนชิวนะครับ แล้วก็ออลมวางพลาด ทีนี้เหมือนกันเลย ผมใส่วิวชิวเพื่อ กันเวลาเราเข้าบ้าน ที่มีบอลน้ำที่เป็นตัวแบบนี้ครับ ที่หลายๆคนเข้ายาก เดี๋ยวลองดู เราเก็บออลมก่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันวางระเบิดอีกรอบแล้วสลัดน้ำเราจะตายนะครับ ทีนี้ เราก็จะเหลือตัวเกาะแตกเพียงตัวเดียวละ ก็คือ บอลน้ำ เรารี skill ไม่ติด โอเค เดี๋ยวลองให้ดูว่า ไอ้เจ้าจะตายไหมอันดีน โอเค ทนได้นะครับ buff ก่อน มันกดสลัดเราซะน่วมเลย เอ้ยมันกดฟินิกเราซะน่วมเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆตี ยังอยู่นะครับฟินิกเขา มันได้เกิดอีกเกิดเลย เดี๋ยวเรา buff เลยครับ โอเค ฟินิกซ์เขาตายแล้ว เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าตัวเนี่ยที่ผมหลักๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีฟินิกซ์ไฟก็ได้นะครับ แต่ขอเป็น damage ไฟที่ โจมตีแรงๆหน่อย ซึ่งสามารถเก็บออลมได้ใน turn แรก แล้วก็ตามมาเก็บฟินิกซ์ได้อีกครั้งหนึ่ง mechanic ลอง adapt ตัวดูนะครับ ทีม2เนี่ย เขาเร็วนะครับ จะเห็นได้ว่าเร็วมาก เดี๋ยวรับดาบก่อน เสี่ยวอีฟิตน้ำเขาจังเลย โอเค เราได้ turn หนึ่งนะครับ ผมว่าจะ ตีบิดลมเขาให้ตายไปเลย ซึ่งจะไม่เป็นอันตรายในอนาคตนะครับ โอเค น่าจะตายละ ซ้ำเข้าไปอีกทีนึงไปชัวร์ ทีนี้เหลือ ผมว่าจะยังไม่ฮิวอาร์คนะครับ อาร์คผมค่อนข้างอึด เดี๋ยวลองดูว่ามันจะอึดจริงไหม มันจะทนติดน้ำได้ไหม โอเค ยังทนได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะฮิวแล้วล่ะ เชิญหน้าเราค่อยใช้ฮิวแบบ เดี๋ยวตีครับ โอเค จบไปกับบ้าน ที่ ดูตัวแล้วก็เหมือนจะตียากในหลายๆคน ถ้าเกิด ใครมีตัวใครใช้ทีมแบบผมก็ ลองดูนะครับ ทีนี้เราตีบวก3ไปแล้วตีบวก0เราต้องกลับไปตีบวก3อีกครั้ง เนื่องจากว่ากฎของกิลด์ Vrk Gangster คือบวก6นะครับ บวกได้ไม่เกิน6 เดี๋ยวลองเอาบ้านที่ยังลองบ้าน3ดูนะฮะ บ้าน3บ้าน2ล่ะเป็นยังไงเอ่ย บ้าน3กับ2จริงๆเห็นอย่างเงี้ยเราสามารถ เอาตัวไปแบบตีศาสตร์ได้เลย อย่างเช่นบ้านนี้บ้านที่2จะเห็นนะครับว่า กิฟลมเนี่ยเขาเป็นตัวเปิดเกาะแตกตัวเดียว ซึ่งถ้าเกิดเราเอาพวกจริงๆแทบทุกคนน่าจะมีพีชน้ำเอาพีชน้ำไปล่อเนี่ยน่าจะไหวสบาย ซึ่งหายตัวหนึ่งที่ตีแรงๆซัด ตัว คิเมล่ามืดให้ตาย บ้าน2เนี่ย ก็สามารถ เอาพวกทีมเร่งศาสตร์เข้าไปได้ เพราะว่าเขาไม่มีลีด ถ้าเกิดเป็นบ้านหลังนี้ทีม 2 ก็มีบอลน้ำเรา จะเห็นได้ว่าบอลน้ำเนี่ยเรารีวิวไปสักพักละคล้ายๆอารมณ์น่าจะคล้ายๆอารมณ์ ไม่คล้ายเท่าไหร่เพราะ damage เขาเป็นลิงลมตัวเดียวถ้าเกิดเก็บลิงลมได้ก็ไม่มีอะไรซึ่งทีมนี้ไม่มีฮิวน่าจะง่าย ส่วนทีมหนึ่งก็อารมณ์ให้คล้ายๆกับ ทีมเมื่อสักครู่ก็คือขุยไฟบีสลมแล้วก็ฟิตน้ำ ซึ่งเราได้ตีกันมาแล้วทีมนี้จะแตกต่างก็คือเขาไม่มี lead speed ก็มาวัดกันที่ speed ของทีมหนึ่ง ส่วน ตัวทีม2ส่วนตัวพัดลมกับบีดให้ความดีแตกต่างกันไปพัดลมเนี่ยมัน buff ดาบทำให้ทีมฟิตน้ำตีแรงมาก แต่ถ้าเก็บอีฟิตน้ำตายได้ก็คือจบเลยบ้านนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นบีดสามารถเปิดก่อแตกมั่วได้ ก็มันจะดีแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเราเอาบ้านนี้ดีกว่าผมจะเอาพีซน้ำเนี่ยมาลองตั้งให้ดูว่า โอเคมันใช้พีซน้ำกันตัวพวก ดักธาตุอย่างนี้ได้ บ้านแรก ผมว่าจะยังเหลือฟินิกไฟเอาไว้นะฮะแล้วก็ใส่พีซน้ำลงไป ผมคิดว่าคีมืดเนี่ยเขาน่าจะตีแรงพอสมควรและเป็นคีมืดดูดเลือดถ้าผมจำไม่ผิด ตัวหนึ่ง เป็น เอา ออไฟลงไปดีกว่าถ้าเกิดคีมืดเขาตีออไฟออตีมาเดินติด buff แดงบนหัวครับเยอะๆออไฟสามารถเด้งเลือดได้สมมติถ้าเขาเข้ามาตีออไฟ เราก็จะสามารถรีเลือดได้ตลอดแล้วก็ลบ buff ของคิเมล่ามืดออกไปได้ด้วยทีม2ผมว่าจะเอาทีมศาสตร์เข้าไปเลยโดยใช้โจ๊กลมนะครับ turn แรกอีฟิตน้ำเนี่ยน่าจะมิดหลอด โจ๊กลมสลัด แล้วก็ เอากลิฟลมนะครับเอากลิฟยืน lead เราจะได้ Attack Power อีก 30% ให้โจ๊กลม เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ แต่หลักการแทงธาตุตัวนี้ทีม 1 ส่วนทีม 2 เนี่ยใช้เราเน้นเปิดก่อนอีฟิตน้ำถ้าเลือดไม่ถึง 30k เนี่ย ยังไงน่าจะ turn 2 น่าจะวนมาเก็บได้อยู่ละลองดูครับ จะเห็นได้ว่า คีมืดนะครับต่อยที่ออไฟจริงๆด้วยนะครับคีมืดดูดเลือด พอต่อยเสร็จปุ๊บพออไฟได้ turn เนี่ยมันก็จะดีเลือดของมันเอง ก็ เป็นการดักทางคีมืดได้ออไฟนี้เหมือนจะดักทางคีมืดได้ดีนะฮะ เราลบ buff ก่อนเลย ลบไม่ติดไม่เป็นไรเราตี ถ้าคีมืดไปไม่ตาย กิฟฟอนเนี่ยไม่สามารถมาเปิดเกาะแตกที่ตัว อื่นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุลมสามารถตีแค่พีน้ำได้ตัวเดียว รอบนี้คีมืดเขา ไม่มาตี เข้าออกไปแล้ว ตีไม่ติดไอ้นี่เลยนะครับ เจ้าคีมืดเนี่ย ไม่ติดบัฟ ทับแดงบนหัวเลย ฮิวไปจะตายแล้ว ลองน่าจะตายแล้วคีมืด โอเค แต่ทีนี้เราก็กด มา เก็บตัวกิฟฟอนก่อนนะครับมันเป็นตัวน่ารำคาญ ออกไปเราไม่น่าตายนะครับ มี ฟินิกคอยฮิวให้อยู่เรื่อยๆ ทีม2จะเห็นได้ว่าเราได้ออกก่อนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วกริฟฟอนถ้า speed สัก180กว่าเนี่ย ค่อนข้างจะได้ออกก่อนบอลน้ำพอสมควร เพราะบอลน้ำเนี่ยไปใส่วิวแล้วบอลน้ำวิวจะเหลือ speed ประมาณ160 170ลองดูครับ เราก็จะรับเลยนะฮะ ทีมแรกเราเน้นจบเลยปิดเกมไวๆ เราเหลือดาบสุดท้ายละ เราไม่ต้องกังวลว่าโจ๊กจะตายหรือสลัดจะตาย อึดมากนะครับ เห็นได้ว่าหลายๆตัวเนี่ยเขาไม่ตายเลย เดี๋ยวให้มันตีโจ๊กให้ตายก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บทีละตัวที่เหลือนะครับ เอาบอลน้ำก่อนดีกว่าไหม บอลน้ำน่าจะเสี่ยงกว่า โอเค อึดนะครับ โพไซดอนเนี่ยเมื่อกี้สาเข้าไปตัวละหมื่นเนี่ย บอลน้ำก็ไม่ตายโพไซดอนก็ไม่ตายแสดงว่าเลือดเยอะพอสมควรเลย แต่ว่าเราไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า มันเป็นดาบสุดท้ายถึงเราจะเสียตัวก็ไม่เป็นไร จบแล้วครับกับการรีวิวทั้ง3บ้าน ซึ่ง เราก็ช็อกไปกับบ้าน เจ้าดำนะครับ ผมส่องเดฟมาล่าสุด ต้องแจ้งอย่างนี้ว่าบวกหลัง 1,460 ซึ่งตอนแรกผมเคยทุบเข้าได้ที่น่าแสดงว่าต้องเดฟต่ำกว่านี้ที่ ทุบเข้าได้ พอเพิ่มเดฟมาแล้วเราทุบไม่เข้าเลย ก็ โหดอยู่โหดอยู่ พอทุบไม่เข้า มีคนไปเสมอเต็มเลยนะครับ บ้านนี้เห็นไหมฮะ บ้านเขาโหด ซึ่งผมต้องปรับปรุงละว่าทำยังไงให้ถึงให้ทุบบ้านนี้เข้า ก็ น่าจะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับกิลด์ทัชมาฮาล อันนี้รีวิวไว้ให้สำหรับ คนภายนอกแล้วก็กิลด์ Vrk Hipster แล้วก็ Gangster เอาไว้ดูเทคนิคการตีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ